ถ้าพูดถึงหุ้นอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ในบ้านเรานะครับ ชื่อของ AP ศุภาลัย Land and House แล้วก็แสนสิริเนี่ย ต้องผุดขึ้นมาในหัวเป็นชื่อแรก ๆ แน่นอน แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในบรรดาสี่ top tier นี้ ใครกันแน่คือตัวจริง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกเลยครับว่ากลยุทธ์ของแต่ละเจ้าเป็นยังไง แล้วใครที่น่าสนใจที่สุดในชั่วโมงนี้ และนี่คือคำถามสำคัญของวันนี้เลยครับ สมมุติว่าถ้ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วต้องเลือกหุ้นอสังหาในกลุ่มนี้ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น จะเลือกใครดี นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกัน โอเคครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักผู้เข้าชิงทั้ง สี่ รายกันก่อนดีกว่า ไม่ว่าจะเป็น AP SPALI LH หรือว่า SIRI แต่ละชื่อนี่คือเบอร์ต้นๆของวงการทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่า ลึกลงไปแล้วเนี่ย พอเขามีกลยุทธ์ มีจุดแข็ง แล้วก็จุดอ่อนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เอาล่ะครับ part แรกเนี่ยเราจะมาส่องจุดแข็งของแต่ละเจ้ากันก่อนเลย ว่าใครมีไม้เด็ดอะไรซ่อนเอาไว้ และอะไรที่ทำให้พวกเขายืนอยู่ในแถวหน้าของวงการได้ ถ้าดูในตารางนี้นะครับ จะเห็นภาพชัดเจนเลย เริ่มที่ AP ก่อนเลย เจ้านี้เปรียบเหมือนเป็นเครื่องจักรผลิตยอดขายครับ คือทำงานได้สม่ำเสมอมาก ยอดขายมาเรื่อยๆ เสถียรสุดๆ ต่อมาคือ SPALI จุดเด่นของเขาคือเรื่องสถานะทางการเงินครับ งบดุลแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม แถมยังมีความสามารถในการทำกำไรหรือ ROE สูงสุดด้วย ส่วน LH นี่คือสายพรีเมียมครับ แบรนด์แข็งแกร่งมาก แล้วก็มีรายได้ประจำ มีเงินปันผลที่สม่ำเสมอ และสุดท้ายครับ SIRI นี่คือเจ้าแห่งการเติบโตเลย เติบโตเร็วที่สุดในกลุ่ม ใช้การตลาดนำทัพแบบดุดันมากๆ แน่นอนครับ มีด้านสว่างก็ต้องมีด้านมืด มีจุดแข็ง แล้วก็ต้องมีจุดอ่อนเป็นธรรมดา ทีนี้เราลองพลิกมาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้างดีกว่าครับว่า แต่ละบริษัทเนี่ยมีความเสี่ยง หรือว่าจุดเปราะบางเฉพาะตัวอะไรที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษ ตรงเนี้ยเราจะเห็นภาพ contrast ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ อย่าง AP ที่ว่าเก่งเรื่องยอดขายเนี่ย พอพึ่งพายอด Presale สูงปุ๊บ ก็จะอ่อนไหวทันทีเลยครับ ถ้าตลาดเกิดซบเซาขึ้นมา ส่วน SPALI ที่การเงินแข็งแกร่ง ก็อาจจะโตไม่ทันใจใครหลายคน เพราะเขาเน้นตลาดแนวราบเป็นหลัก ไม่ได้หวือหวามาก สำหรับ LH นี่ก็ชัดเจนครับ เป็นหุ้นที่โตช้าแต่ชัวร์ราคาหุ้นก็อาจจะไม่ได้วิ่งปรูดปราด และที่น่าจับตาสุดๆ เลยก็คือ SIRI ครับ ที่การเติบโตสูงลิ่วเนี่ยมันมาพร้อมกับภาระหนี้ที่สูงที่สุดในกลุ่มเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่าเป็นความเสี่ยงที่มองข้ามไม่ได้เลย โอเคครับ เราดูข้างในแต่ละบริษัทกันไปแล้ว ทีนี้เราลองซูมเอาออกมาดูภาพใหญ่กันบ้าง ว่าสภาพแวดล้อมของตลาดอสังหาตอนนี้เนี่ยมีปัจจัยอะไร ที่อาจจะเป็นลมส่ง ช่วยหนุน หรืออาจจะเป็นพายุที่เข้ามาเป็นความท้าทายให้กับทั้ง สี่ บริษัทนี้บ้าง ถ้าพูดถึงปัจจัยบวกหรือที่เรียกว่าลมส่งเนี่ยนะครับ มีหลายเรื่องที่น่าสนใจเลย เรื่องแรกเลยคือแนวโน้มดอกเบี้ยขาลง อันนี้ดีกับทุกเจ้าอยู่แล้วครับ เพราะช่วยลดต้นทุนทางการเงินได้ อีกเรื่องคือการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว อันนี้ส่งผลดีโดยตรงกับ แอล เอช เลย เพราะเขามีรายได้จากโรงแรมแล้วก็ค่าเช่าเยอะ นอกจากนี้ตลาดเฉพาะกลุ่มของแต่ละเจ้าก็ยังไปได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดกลางบนของ AP แนวราบของ SPALI หรือตลาดแมสของ SIRI ก็ยังมีความต้องการที่แข็งแกร่งอยู่ แต่เหรียญมันก็มีสองด้านเสมอครับ ในอีกมุมนึงเนี่ยมันก็มีลมต้าน หรือความท้าทายที่น่ากังวลอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจถดถอย ที่อาจจะทำให้คนชะลอการซื้อบ้านซื้อคอนโด การแข่งขันในตลาดที่ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะตลาดแนวราบ ต้นทุนวัสดุก่อสร้างที่สูงขึ้น แล้วก็ปัญหาคอนโดล้นตลาดในบางทำเล ทั้งหมดนี้คือความท้าทายที่ทุกบริษัทต้องเจอเหมือนๆกันครับ เอาละครับ และแล้วก็มาถึงไฮไลท์ที่หลายคนรอคอย หลังจากที่เราวิเคราะห์กันมาทุกมิติแล้ว ทั้งจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และความเสี่ยง ถึงเวลาที่เราจะมาจัดอันดับกันแล้วครับว่า ถ้ามองในมุมของความน่าลงทุนที่สุด ใครคือผู้ชนะในการเปรียบเทียบครั้งนี้ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมา คิดว่าหน้าตาของโพเดียมจะออกมาเป็นยังไงครับ ลองทายกันในใจดูนะ เอาละไปดูเฉลยกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่อันดับ สี่ กันก่อนเลยครับสำหรับอันดับที่ สี่ นะครับ ตกเป็นของซีรีส์หรือแสนสิริครับผม เหตุผลหลักๆก็คือ ถึงแม้ว่าจะเป็นบริษัทที่เติบโตได้เร็วที่สุด แต่การเติบโตนั้นมันก็แลกมาด้วยภาระหนี้ที่สูงที่สุดในกลุ่มเช่นกันทำให้เป็นตัวเลือกที่มีความเสี่ยงทางการเงินค่อนข้างสูงนะครับ เหมาะสำหรับนักลงทุนสายบุกที่รับความเสี่ยงได้สูงเพื่อแลกกับโอกาสทำผลตอบแทนสูงๆครับ ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับครับ อันดับที่ สาม ตำแหน่งนี้เป็นของ Land and House หรือ แอล เอช นั่นเองครับ จุดเด่นของ แอล เอช คือเรื่องความปลอดภัยเลยครับ รายได้ประจำค่อนข้างแน่นอน แถมปันผลก็สูง ทำให้เป็นเหมือนหลุมหลบภัยในช่วงที่ตลาดผันผวนได้ดี แต่ก็ต้องแลกมากับการเติบโตโดยรวมที่อาจจะช้ากว่าเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ เหมาะมากๆกับนักลงทุนสายอนุรักษ์นิยม ที่เน้นรับกระแสเงินสดจากปันผลเป็นหลัก และสำหรับตำแหน่งรองแชมป์ของเราในวันนี้ ได้แก่ ก็คือ AP ครับ ทำไม AP ถึงมาเป็นอันดับ สอง คือ AP เนี่ยเป็นตัวเลือกที่เรียกว่าสมดุลมากๆเลยครับ มีการเติบโตที่พิสูจน์แล้วว่ามั่นคง สม่ำเสมอ ไม่ได้เสี่ยงสูงจนเกินไป เปรียบเสมือนเป็นหุ้นแกนหลัก หรือ Core Holding ที่ถ้าจัดจัดพอร์ตหุ้นอสังหาก็ควรจะมีติดไว้ครับ และในที่สุดครับ อันดับหนึ่งแชมป์ของเราในการเปรียบเทียบครั้งนี้คือ SPALI หรือศุภาลัยครับ เหตุผลที่ SPALI ยืนหนึ่งในวันนี้เนี่ยมันชัดเจนมากครับ นั่นก็คือเรื่องความแข็งแกร่งทางการเงินที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นหนี้ที่ต่ำ อัตรากำไรที่ดี และความสามารถในการทำกำไรหรือ ROE ที่สูงทำให้เมื่อเราเอาความเสี่ยงมาเทียบกับผลตอบแทนที่คาดหวังแล้วเนี่ย SPALI ถือเป็นตัวเลือกที่ให้ risk reward ratio ที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่มครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมและเอาไปปรับใช้ได้ง่ายขึ้น เราสรุปมาให้เป็นเหมือน playbook ฉบับย่อเลย ที่จะบอกได้ทันทีเลยครับว่า หุ้นตัวไหนเหมาะกับสไตล์แบบไหน สรุปง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามองหาหุ้นที่ความเสี่ยงต่ำที่สุดในกลุ่มนี้ให้มองไปที่ SPALI ถ้าอยากได้แบบโตด้วยแต่มั่นคงด้วยคำตอบคือ AP แต่ถ้าเป็นสายปันผลเน้นความปลอดภัยต้อง LH เลยครับ และสุดท้ายถ้าเป็นสายบุกชอบลุ้นแรงๆ โตแรงๆ ก็ต้องเป็น SIRI ครับ และนั่นก็คือบทสรุปทั้งหมดนะครับสำหรับการประชันกันของสี่ยักษ์ใหญ่อสังหาของไทย คำถามสุดท้ายที่น่าคิดต่อก็คือ ในระยะยาวแล้ว กลยุทธ์ของใครจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในสมรภูมินี้ นี่คือสิ่งที่ตลาดและเวลาเท่านั้นที่จะเป็นผู้ให้คำตอบได้ครับ